สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐพงษ์พลวงศา ม สี่ทับหก เลขที่ สิบสาม ครับ วันนี้ผมจะมา ถอดที่กรองแอร์ไปล้างนะครับ ขั้นตอนที่สองก็ฉีดน้ำล้างเลยนะครับ มาเจอกันอีกทีตอนล้างเสร็จนะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็นำไปตากให้แห้ง เพียงเท่านี้ก็กลับเอามาใส่ใส่แอร์ใหม่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ